สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอประกอบการทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาไทย หน้าที่ 33 ถึงหน้าที่ 34 เรื่องบอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำ เริ่มกันที่หน้า 33 กันก่อนนะคะ ข้อ 2 ใหญ่ บอกความหมาย อธิบายและฝึกใช้คำ ข้อ 1 เติมคำลงในช่องว่างให้สมบูรณ์ ตัวอย่าง ก็คือภาพของกล้วยไข่ ภาพที่ 2 ให้นักเรียนเติมคำว่าหอม ดังนั้นภาพที่ 2 ก็คือกล้วยหอม ภาพที่ 3 ให้นักเรียนเติมคำว่าน้ำว้า ดังนั้นภาพที่ 3 ก็คือกล้วยน้ำว้า ข้อ 1 ย่อย ขนมที่ทำจากกล้วยไข่ ได้แก่ กล้วยเชื่อม กล้วยบวชชี กล้วยตาก ต่อไป ข้อ 2 ย่อย ขนมที่ทำจากกล้วยหอม ได้แก่ เค้กกล้วยหอม ไอศกรีม ลำดับต่อไปข้อ 3 ย่อย ขนมที่ทำจากกล้วยน้ำว้า ได้แก่ กล้วยเชื่อม กล้วยแขก กล้วยทับ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 34 กันนะคะ ข้อ 2 เลือกคำในกรอบสี่เหลี่ยม เติมในช่องว่างให้ถูกต้อง ในแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเป็นรูปวงกลมที่เป็นหยักนะคะ เรามาดูคำที่เขากำหนดมาให้กันก่อนนะคะ คำแรกคำว่า บาท ที่สะกดด้วยตัวตอเต่า บาท ที่สะกดด้วยตัวตอเต่ารอเรือ กะ กระ กด ที่สะกดด้วยตัวตอประตัก กด ที่สะกดด้วยตัวดอชฎา ญาติ ที่สะกดด้วยตัวตอเต่า ญาติ ที่สะกดด้วยตัวตอเต่า และมีสระอิอยู่ด้านบน สัน ที่มีนอหนูเป็นตัวสะกด สัน ที่มียอผู้หญิงเป็นตัวสะกด ลำดับต่อไปเรามาเติมคำลงในช่องว่างตั้งแต่ข้อที่ 1 ย่อยจนถึงข้อที่ 15 กันนะคะ เริ่มกันที่คำที่ 1 กันก่อนนะคะ คำว่า กระทะ ข้อ 2 กระซิบ ข้อ 3 กะเพรา ข้อ 4 กระทง ข้อ 5 กะทัดรัด ข้อ 6 ใส่บาตร ข้อ 7 สัญชาติ ข้อ 8 กฎหมาย ข้อ 9 อนุญาต ข้อ 10 สัญลักษณ์ ข้อ 11 บิณฑบาต ข้อ 12 ญาติพี่น้อง ข้อ 13 สันนิษฐาน ข้อที่ 14 อ่านได้ 2 แบบนะคะ แบบแรกอ่านว่า ปรากฏการณ์ แบบที่ 2 อ่านได้ว่า ปรากฏการณ์ ข้อ 15 กระปรี้กระเปร่า ต่อไปนะคะ เราไปทำข้อ 3 กันนะคะ โจทย์ว่าอ่านคำที่กำหนดให้ แล้วนำมาแต่งเรื่อง พร้อมกับตั้งชื่อเรื่อง คำที่เขากำหนดมาให้ มีอยู่ทั้งหมด 10 คำ ได้แก่คำว่า กล้วย ใบ ผล ปลีกล้วย ลำต้น กาบกล้วย หยวกกล้วย เมล็ด หน่อ อาหาร อันดับแรกก็มาแต่งเนื้อเรื่องกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเขียนเนื้อเรื่อง เราต้องคิดก่อนว่าเราจะแต่งเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ค่ะ บรรทัดแรกของการแต่งเรื่อง ก็ให้นักเรียนเนี่ยเริ่มเขียนบรรทัดแรกด้วยการย่อหน้าเข้าไปก่อนนะคะ บรรทัดที่2 แล้วก็บรรทัดต่อไปนะคะ นักเรียนค่อยเขียนชิดกับเส้นบรรทัดหรือว่าชิดเส้นบรรทัดนะคะ ชิดซ้ายสุดนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างชื่อเรื่องว่า กล้วยไทยสารพัดประโยชน์ เรื่องกล้วยไทยสารพัดประโยชน์ กล้วยเป็นผลไม้ไทยที่ขึ้นชื่อมาก เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้แทบทุกส่วน เริ่มจากหน่อกล้วยที่สามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์ ผลกล้วยเรานำมารับประทาน ปลีกล้วย หยวกกล้วย เมล็ดอ่อนเราก็สามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ ลำต้นนำไปเป็นอาหารหมู ใบนำไปทำเป็นกระทงในวันลอยกระทง นอกจากนี้ใบยังนิยมใช้ห่ออาหาร กาบกล้วยตากแห้งนำไปทำเป็นตะกร้า กระเป๋าได้ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวครูจะแนบคลิปวิดีโอ การสอนแต่งเรื่องตามจินตนาการไว้ท้ายคลิปนี้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนศึกษาดูนะ นักเรียนจะได้ไปแต่งเรื่องได้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ปุ๊กวันนี้ว่างหรือเปล่า พี่มีเรื่องอยากจะปรึกษาปุ๊กนะจ้าว่างจ้า พี่มีเรื่องอะไรหรอ เมื่อวันพิมพ์ไปอ่านประกาศที่ติดอยู่ตรงหน้าโรงเรียนมา เขาจะมีประกวดการเขียนเล่าเรื่องกันน่ะ อ๋อ ปุ๊กก็เห็นเหมือนกัน มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ คือพิมพ์อยากเขียนส่งเข้าประกวด แต่ไม่รู้จะต้องเขียนอย่างไร เลยมาปรึกษาปุ๊กจ้าอ๋อ อย่างนี้นี่เอง ได้สิจ๊ะ และพิมพ์อยากรู้เรื่องอะไรล่ะ พิมพ์อยากรู้ว่า การเขียนเล่าเรื่องคืออะไร แล้วจะต้องเขียนอย่างไรบ้างจ้าได้สิจ๊ะ เริ่มเลยนะ การเขียนเล่าเรื่อง หรือเล่าเหตุการณ์นั้น ก็คือการเขียนเล่าเรื่องต่างๆนั่นแหละจ้าอย่างเช่น นิทาน นิยาย ประวัติบุคคล ประวัติสถานที่ หรือว่าเราจะเขียนเล่าถึงเหตุการณ์ เล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้จ้า ซึ่งการเขียนเล่าเรื่องนั้น เราควรเขียนให้ผู้อ่านเข้าใจได้อย่างชัดเจน ด้วยการใช้สำนวนภาษาที่ถูกต้อง และสลัดสลวยด้วยนะ ปุ๊กเก่งจัง พิมพ์เลือกปรึกษาไม่ผิดคนจริงๆ ไม่ขนาดนั้นหรอกจ้า ปุ๊ก วิธีการเขียนล่ะ พิมพ์จะต้องทำอย่างไรบ้างหรอ ไม่ยากเลยจ้ะ เดี๋ยวปุ๊กจะบอกจะอธิบายให้ฟังนะ เริ่มกันที่ข้อแรกเลย ให้พิมพ์เลือกอ่านเรื่องตามที่ตนเองสนใจ และเป็นเรื่องที่น่ารู้สำหรับผู้อ่านด้วยล่ะ อย่างเช่น นิทานที่แสดงความฉลาดของคนและสัตว์ในการแก้ปัญหา หรือจะเป็นพวกประวัติสถานที่ในหมู่บ้าน ประวัติบุคคลในชุมชน ประเพณีในชุมชนก็ได้จ้า ต่อมาพิมพ์จะต้องทำการศึกษาเรื่องที่จะเขียนก่อนว่า เหมาะที่จะเขียนออกมาในรูปแบบใด เช่น ถ้าพิมพ์เขียนเป็นนิทานจะต้องมีเหตุการณ์ ตัวละคร และมีการแทรกข้อคิด ข้อเตือนใจด้วยจ้า หรือจะเขียนเป็นนิยายเล่าความเป็นมาของสถานที่ เขียนเป็นสารคดีชีวประวัติบุคคล ประวัติสถานที่ การปฏิบัติตนตามประเพณีก็ได้จ้าดูตามความเหมาะสม ต่อมาพิมพ์จะต้องทำการศึกษาค้นคว้าความรู้เพิ่มเติม และทำความเข้าใจในเรื่องที่จะเขียนซะก่อน เช่น หาความรู้เพิ่มเติมจากสื่อสิ่งพิมพ์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือตามแหล่งความรู้ต่างๆ แล้วจึงนำมารวบรวมให้คำและสำนวนภาษา สอดคล้องกับเนื้อเรื่อง และศึกษาสาระสำคัญของเรื่อง ข้อสุดท้าย พิมพ์จะต้องเขียนลำดับเนื้อความหรือเหตุการณ์ ซึ่งจะประกอบไปด้วยส่วนนำเข้าสู่เรื่อง รายละเอียดของเรื่อง และบทสรุปของเรื่อง หรือพิมพ์อาจจะใช้แผนภาพความคิดในการจัดลำดับความหรือเหตุการณ์ก็ได้นะ อ๋อจ้าปุ๊กเก่งจังเลย